ใส่ขันดอก บูชาเสาอินทขิล สรงน้ำพระเจดีย์หลวง ฟังตำนานกุมภัณฑ์หามเสาจากสวรรค์ลงมา พร้อมกลิ่นอายศรัทธาและดอกไม้บานสะพรั่งกลางเมืองเชียงใหม่ เรื่องราวจะน่าสนใจแค่ไหน เชียงใหม่มีเรื่องเล่า จะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้นว่านจะพาไปเที่ยวชมประเพณีที่ดีงามประจำปีของชาวเชียงใหม่ครับ งานนี้เป็นงานที่เปี่ยมไปด้วยความศรัทธากลิ่นหอมของดอกไม้ที่บูชา กับประเพณีใส่ขันดอกและสรงน้ำพระอินทขิลที่จัดขึ้นณวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร ใจกลางเมืองเก่าเชียงใหม่ครับ หรือที่หลายๆคนเนี่ยมักจะเรียกติดปากว่าเข้าอินทขิลหรือใส่ขันดอกนั่นเองครับ แต่รู้ไหมครับว่าเสาอินทขิลที่เราบูชามากันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีที่มาจากตำนานนะครับ เป็นตำนานที่เล่าสืบกันมาครับน่าสนใจมากวันนี้เดี๋ยวว่าอยากจะพาทุกคนย้อนรอยไปฟังตำนานที่เล่าสู่กันมา ก็ต้องบอกว่าตอนหาข้อมูลเนี่ยในตำนานก็จะมีบิดเล็กบิดน้อยอาจจะมีเหมือนหรือไม่เหมือนกันบ้างในวันสรุปให้ฟังประมาณนี้แล้วกันครับ เรื่องมีอยู่ว่าเดิมทีเสาอินทขิลเนี่ยเป็นเสาศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนสวรรค์ครับ พระอินทร์สั่งให้กุมภัณฑ์สองตนหามเสาเนี่ยลงมาไว้กลางเมืองนพบุรีครับ นพบุรีเนี่ยก็คือเมืองเชียงใหม่ของเรานี่เองครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อปกป้องบ้านเมือง และบันดาลโชคลาภให้กับผู้คนครับแหมแต่พอเวลาผ่านไปครับ ชาวเมืองกลับไม่ค่อยให้ความเคารพศรัทธาเท่าที่ควรครับ กุมภัณฑ์ที่ดูแลเสาอินทขิลก็เลยหามกลับสวรรค์ไปเลยครับ นี่ไม่สนใจใช่ไหมฉันเอากลับเลย <laughs> แล้วพอผู้คนเริ่มเดือดร้อนครับ ก็เลยต้องไปขอพระอินทร์อีกรอบครับ พระอินทร์ก็เลยให้คำแนะนำชาวบ้านครับว่าถ้าเจ้าอยากจะได้เสาอินทขิลใช่ไหมเจ้าสามารถจะสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองนะ สร้างขึ้นมาด้วยความรักความศรัทธาครับ โดยให้หล่ออ่างขางขนาดใหญ่ครับ หล่อรูปผู้คนสัตว์ต่างๆ รวมถึงสัตว์วิเศษและก็สัตว์ที่มีพิษลงไปครับ แล้วฝังไว้ใต้ดิน9ศอกครับ ก่อนที่จะตั้งเสาขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาครับ และตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของประเพณีนี้ครับ เป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนาน จากเรื่องราวในอดีตก็กลายเป็นตำนานครับ จากตำนานก็กลายเป็นเรื่องเล่าที่นวานสรุปให้ฟังประมาณนี้แล้วกันครับ ประเพณีนี้ได้รับการสืบทอดมาอย่างยาวนานครับ โดยจัดขึ้นในช่วงเดือน 8 เข้าเดือน 9 ครับ แต่ว่าเป็นตามปฏิทินล้านนานะ หรือช่วงนี้แหละครับ ตอนที่คลิปนี้ลงทุกคนยังสามารถไปใส่ขันดอกทันนะ กิจกรรมสำคัญของงานนี้ก็คือการใส่ขันดอกครับ หรือการนำพานดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยไปบูชาเสาอินทขิลครับ รวมถึงเป็นการสรงน้ำพระธาตุเจดีย์หลวงและการสักการะรูปเคารพต่างๆภายในวัดครับ โดยเหตุผลที่นวัดเล่าให้ฟังมานะครับ ก็จะเห็นว่าก็จะมีรูปเคารพเป็นทั้งพระอินทร์มีทั้งกุมภัณฑ์ครับ สัตว์วิเศษต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดนะครับ โดยที่ปีนี้นวัดนะนำภาพมาฝากทุกคนครับ นี่ให้ดูบรรยากาศดีกว่าครับ เดินเข้าไปเนี่ยก็ต้องบอกว่ารู้สึกถึงพลังแห่งศรัทธาจริงๆครับ ผู้คนเนี่ยมากหน้าหลายตาครับ ไม่ว่าจะเป็นคนเมือง ชาวต่างชาติ ชาวต่างถิ่นนะครับ พร้อมใจกันมาบูชาถือพานเลยครับ กลิ่นดอกไม้เนี่ยตลบอบอวลครับ เสียงสวดมนต์ เสียงบรรยากาศงาน โอ้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่น่ารักสุดๆครับแต่ทุกคนสังเกตไหมครับ สังเกตเหมือนนาว่านไหม ก็จะมีหนุ่มสาวครับ หนุ่มสาวก็จะมากับคนรู้ใจเนาะ มาใส่ขันดอกครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่น่ารัก แล้วก็มีความโรแมนติกอยู่ในตัวด้วยนะ บางก็ว่าชวนคนที่มาแล้วจะเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้แบบนี้ประเด็นนี้ขออนุญาตไม่แตะไปถึงแล้วกันครับ <laughs> แต่ถ้าทุกคนนะครับได้รับฟังเรื่องของประเพณีนี้กับความรักของวัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยได้ยินมาว่ายังไงเนี่ยคอมเมนต์บอกนะว่าที <laughs> ถ้ามันมีประเด็นที่น่าสนใจปีหน้าครับเดี๋ยวปีหน้าทำเรื่องนี้กันดีกว่าเอาเกร็ดเรื่องเกี่ยวกับความรักแล้วก็การใส่ขันดอกเนี่ยมาเล่าสู่ทุกคนฟังดีกว่าเอาละครับสำหรับปีนี้ใครไปร่วมงานมาแล้วคอมเมนต์บอกนะว่าทีประทับใจอะไรคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับเอาเดี๋ยวขออนุญาตจบแบบล้านนาดีกว่าป้ากันปีหน้านะครับบ๊ายบาย